สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Soupper Sub คนก็จะบ่นก่อนเลยว่าหายไปไหนนานงานยุ่งขอโทษทุกคนด้วยนะครับ แต่ว่ากลับมาแล้วจะพยายามทำวิดีโอหลายแบบหลายแนว ซึ่งถ้าใครดูวิดีโอนี้อยู่ล่าสุดน้องเขาเพิ่งโพสต์ว่ามี Q&A เดี๋ยวจะมาทำหนึ่งวิดีโอเกี่ยวคำถาม ซึ่งเห็นคำถามเข้ามาเยอะมากอยู่แล้ว แต่ว่าก่อนอื่นครับ ถ้าเพิ่งมาดูเป็นครั้งแรกข้างล่างนี่เลยน้องเขาแปะลิงก์ไว้ให้เข้าไปดูวิดีโอนี้ซะมันจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างว่าช่องทางไหนติดตามซุปได้ช่องทางไหน คลิปไหนที่คนดูที่เกี่ยวกับอะไรกับ 2 กด subscribe ไปด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณยิ่ง วันนี้เหมือนที่บอกหลังจากไม่ได้ถ่ายมานาน อันแรกเลยที่ซุปจะเอามา เกี่ยวโยงกับที่คนถามเยอะว่าช่วงนี้อะไรควรลงทุนไม่ควรลงทุน 1 ก่อนเลยเดี๋ยวนี้อาจจะต้องบอกในทุกคลิปคือ สิ่งที่ซุปพูดไม่ได้หมายความว่าต้องไปซื้อหรือทำตามนะ มันคือความคิดเห็นของซุปเอง เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ศึกษาด้วยตัวเองก่อนครับ หาข้อมูลเยอะๆก่อนที่คุณจะดูว่า rookie ตัวไหนไอ้เก่งไม่เก่งส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือคุณต้องดูเรื่อง supply and demand รุ่นเนี้ยมาให้ดูสมมติที่จะให้ดูคือ NT คนไทยเรียกว่า NT ชื่อเต็มมันคือ National Treasure ของ Panini ออกมาเมื่อ 2018 เครซุปสะสมมาสักพักหนึ่งเลยมีการพวกนี้เยอะ ตอนนี้รุ่นนี้ออกมาไม่มีใครคิดว่าลายเซ็น on card มันจะหายาก เพราะฉะนั้น on card สมัยนี้หายากขึ้น หมายความไงฮะ หมายว่าราคาลายเซ็นพวกนี้ที่ on card มันก็แพงขึ้น ครั้งสุดท้ายที่ซุปเอาเคสที่เข้ามาเบรกเมืองไทย ขอโทษด้วยจำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ ถ้าไม่ผิดมูลค่าเคสเต็มเคสอะครับที่เราเบรกกันไม่เกิน 7-8 หมื่นอาจจะ100,000โดยประมาณ ล่าสุดฝรั่งที่เอารุ่นนี้มาเบรกหนึ่งใน breaker ใหญ่สุดในโลกของฝรั่งเบรกเคสเนี่ยที่เมื่อกี้ซุปพูดว่า 7-8 หมื่นถึง100,000อะมูลค่าอยู่ที่ 700,000 บาท อย่าลืมนะครับ อันนี้ออกมา 2018 อันนี้ 2021 ภายใน 3 ปีขึ้นจากแสนบาทมา 700,000 แต่ใครคิดว่าจะไปซื้อเคสที่มาเก็บไว้ลงทุนระวังไว้อย่างคือ 1 มันนับว่าหายากหรือหาง่ายนะฮะ 2 รุ่นนี้มันมี redemption เยอะมาก ซึ่งถ้าคุณสะสมมานานคุณจะรู้ว่า redemption เมื่อหมดอายุยากที่จะได้การ์ด ตัวดีๆเป็น redemption ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นระวังไว้ ซุปชอบ NT ดีไซน์มันค่อนข้าง clean สะอาด คล้ายๆกับ Flawless ที่ชอบจริงๆ มันมี book ถึงแม้ book คู่เป็นสติกเกอร์ เมื่อ run ต่ำ patch มันสวย ยกตัวอย่างเช่น ทับ10นะครับ คาโซล่ากับอิสโก้สติกเกอร์ก็จริง แต่ความใหญ่ของผ้า แล้วความสวยของผ้าอะตัวไม่ดัง แต่สมมติดู patch อย่างของสวีเดน match worn ด้วยนะ หรืออาจถ้าเป็นคนไทยชอบอยู่แล้ว คือสไตล์นักเตะพรีเมียร์ลีกเจอราร์ดกับเทอร์รี่หนึ่งเลยที่ตอนนั้นซุปเล่นเบรกอันนี้เยอะ เพราะว่าซุปชอบตรงที่ patch มันสวยอะตัวอย่างสุดท้ายนี่แล้วมีมากกว่านี้แต่ให้ดูอย่างเช่น แก๊งโคลัมเบียก็จะได้โลโก้เต็มๆ ซึ่งยุคนี้มันหายากนะที่เป็นผ้าอย่างเงี้ยที่มันตามมาตั้งแต่ยุคนั้นก็คือการที่มันเป็น duo triple อะสมมติยกตัวอย่างเช่น พยายามจะดูว่าไหนที่ซุปชอบอะเปเล่ริวัลโด มันมี duo triple เยอะ อันนี้คือจริงๆแล้วหนึ่งในการ์ดโปรดทุกด้วยจริงๆแล้วต่อให้เป็นสติ๊กเกอร์ แต่มาลากับบาติโกอ่ะอันนี้มันคือแบบสุดยอดอะที่มาว่าหนึ่งชอบ book ของมันที่ภาพมันสวยชอบการจับคู่เขาเอานักเตะมา ข้อเสียก่อนที่ไปดู on card ตอนนั้นเลยนะครับ ราคามันไม่ได้แรง แต่ว่าข้อเสียของ NT ตอนนั้นคือ case hit มันกว้างมากที่ตอนนั้นคนมีคอมเมนต์กันนะ คืออย่างเช่น Duo หรือ Triple USA Men ก็เป็น case hit บางที Duo หรือ Triple บางคนมันก็เป็น case hit คือ case hit มันเปิดกว้างเล่นทีมใหญ่มันเลยจะฮิตยาก แต่อีกรุ่นหนึ่งที่ซุปเก็บเยอะ ซุปชอบ รุ่นที่เรียกว่า unparallel ก็คือไม่มี parallel บุฟฟอนบุฟฟอนเป็น redemption นะครับ อันนี้คือบุฟฟอนซึ่งมีแค่อันนี้ 10 ใบของบุฟฟอนแต่ว่าเป็น on card หรือแม้กระทั่งว่าที่ผู้จัดการใหม่ของบาซ่าซาวิเฮอร์นันเดสก็ on card นอกจาก Eminence นอกจาก Flawless เนี่ยมันหา on card ยากมากผมพยายามจะย้ำว่าบางครั้งอย่าไปยึดติดว่าต้องลงทุนใน RC Supply Demand ซึ่งเดี๋ยวจะมีคลิปถ้าดูคลิปนี้อยู่ เดี๋ยวมันจะมีคลิปที่จะทำคลิปสั้นที่พูดทำไม RC บางตัวซึ่งคิดว่าน่าลงทุนไม่น่าลงทุน หรือแม้เนี่ยหนึ่งในแต่ซุปชอบ ถ้าใครที่ใครติดตามซุปอาจจะรู้ซุปชอบตอตติก็จะเป็นตอตติ on card แต่ซุปเก็บรุ่น unparallel ครับ เก็บเยอะมาก น่าจะเป็นรุ่นเดียวที่แวนได on card อะครับ ซึ่งมี variation ด้วยอันเนี้ยเห็นปะนี่คือทับ 25 ทั้งคู่นะ ชุดฮอลแลนด์ก็จริง ไม่ใช่ชุดลิเวอร์พูลแฟนหงอาจจะเซ็ง แต่ว่า on card และที่ดีคือมี 2 ดีไซน์ด้วย เป็น variation อย่างเงี้ยรุ่นเนี้ยมีเสน่ห์ถามว่าสติ๊กเกอร์มีไหมมีครับอย่างเมสซี่อย่างเงี้ยเป็นสติ๊กเกอร์รุ่น Penmanship ของซุปเนี้ยเมสซี่เป็นสติ๊กเกอร์ แต่ชอบดีไซน์ด้วยไง แล้วความโหดของมันอ่ะก็คือทับ 20 base แต่ว่าเซอร์จิโอรามอส on card ซึ่งรามอสเองก็เป็น redemption สิ่งที่พี่พยายามจะสื่อสารครับว่าถ้าคุณจะลงทุนในการ์ดฟุตบอล มันไม่จำเป็นว่าต้องไปลงทุน rookie แต่สมมติว่า somehow คุณไปหาเซอร์จิโอรามอส on card มาได้ในราคาที่ดีอะครับ ราคามันไปโหดกว่านี้ไม่ดี rookie เพราะรามอส on card มันน้อยไง อันเนี้ยขายได้แพงกว่าพวก rookie Lasting Legacy รามอสชุดสเปน on card เนี่ย หรือแม้กระทั่งโดทับ10 Patch Auto Player Worn ก็จริง แต่ว่าเป็นโด on card ครับ และจะเห็นได้ชัดว่าเมื่อ on card แล้วอย่างโดเองลายเซ็นจะสวยมาก เพราะฉะนั้นว่าสิ่งที่เอารุ่นนี้มาดูคือแน่นอนราคามันไปไกลแล้วล่ะครับ แต่ว่าถ้าศึกษาดีพอติดตาม eBay แม้กระทั่งคนไทยขาย ความมีเสน่ห์ของมันคือ Legend หรืออดีตนักเตะเยอะลายเซ็น on card เยอะเทรสเก้ on card ก็น่าจะหายากมาก อันนี้เป็น one of one เทรสเก้ one of one on card ผ้าโหดเขาก็มีนะ เดี๋ยวซุปให้ดูผ้าโหดอิเนสตาเป็นตัวโลโก้เลยแล้วเมื่อกี้ที่ให้ดูช่วงแรกไปแล้ว ก็คือโรนัลโด CR7 one of one โรนัลโดนี่ match worn ด้วยนะ เพราะฉะนั้น match worn one of one ราคาก็จะไปไกลจริงๆแล้วมีเยอะ ถ้าใครรู้จักซุปนันจะรู้ว่าซุปสะสมเอเชียที่วันนี้อยากให้ดูคือ 1 อยากให้เห็นความสวยของการ์ด เพราะคนที่เข้ามาใหม่อาจจะยังไม่ได้รู้จักรุ่นนี้ 2 ในเชิงนักสะสมก่อนนะครับ มันน่าเก็บบอกเลยว่าถ้าเราเป็นนักสะสม แล้วเราได้ลายเซ็นยิ่งถ้าสมมติว่าเป็นนักสะสมที่อายุเยอะหน่อยรู้จักกับนักเตะในอดีตอ่ะมันน่าเก็บมากเพราะลายเซ็นบางคนเวลาเซ็น สติกเกอร์แล้วมันไม่สวยเท่า on card มันสวยกว่าเยอะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง patch เรื่อง book ที่ให้ดูไปแล้ว คือมันมีครบ NT แค่นั้นเอง และที่สำคัญถ้าคุณคิดว่าในอนาคต on card มันยิ่งจะหายากไปเรื่อยๆ การ์ดพวกนี้มันก็ต้องขึ้นนี่ครับ เพราะว่า supply มันน้อยไง เหมือนย้ำเซอร์จิโอรามอส on card โรนัลโด on card ตัวพวกนี้มันไม่ได้มีออกมาเยอะ ทุกวันนี้มันออกมาแต่สติกเกอร์สติกเกอร์เพราะเหมือนได้บอกว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่แค่ rookie อย่างเดียวที่น่าสนใจในการลงทุนแล้ว นอกเหนือจากการที่ลงทุนไว้แล้ว การ์ดพวกนี้เวลาคุณเอาออกมาดูแล้วมันดีต่อใจอ่ะเหมือนที่ล่าสุดซุปไลฟ์แล้วมีน้องคนหนึ่งพูดว่าเลือกเก็บใบที่เราชอบอ่ะมันจะเก็บได้นาน เพราะขณะเดียวกันเราเก็บใบที่เราชอบ supply มันมีน้อยลงเรื่อยๆราคามันขึ้นเองในตัว ก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้เอา NT มาให้ดูเผื่อหลายคนยังไม่เคยเห็นเผื่อหลายคนจะใช้เป็นเรียกอะไรหนึ่งในตัวเลือก ที่ไปลองหาข้อมูลดูว่าใบไหนราคาจะมาเท่าไหร่ แล้วลองศึกษาดูนอกเหนือจาก rookie ที่ทุกคนรู้จักกันในโลกนี้ ก็เลยเป็นที่มาที่ทำคลิปนี้ เหมือนที่บอกครับ อันนี้เป็นหนึ่งในทางเลือกสุดท้ายแล้ว ย้ำเสมอตลาดการ์ดบูม ระวังเรื่องคนโกง เช็คข้อมูลดีๆ เตือนด้วยความห่วงใยเลยเป็นห่วงจริงโกงกันเยอะมาก 2. อย่าเห็นเงินสำคัญกับมิตรภาพครับ เราเป็นครอบครัวเก็บการ์ดด้วยกัน เพราะฉะนั้นอยากจะให้คิดถึงพี่ๆน้องกันเยอะๆ 3. มีอะไรปรึกษาพี่ๆหลายคนได้เลยฮะสำคัญสุดคือการ์ดฟุตบอลทั้งหมดมันเป็น nice to have ไม่ใช่ must have มีก็ได้ไม่มีก็ไม่ตาย เพราะฉะนั้นอยู่ใน limit ที่ตัวเราเอง happy และเราจะเก็บได้นาน อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณยิ่ง ขอบคุณนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ See you.